สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เจ อาร์ Channel นะครับ ช่องหวยฟรี วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ คลิปนี้จะเป็นสูตรเลือกคู่คี่หลักสิบหลักหน่วยล่างนะครับ แล้วก็จะมีสูตรแต้มรวมสองตัวล่างนะครับ มาฝากกัน ส่วนสูตรแต้มรวมนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ สูตรเก่าที่ลงงวดที่แล้วผิดนะครับ งวดนี้เราคิดเอาสูตรใหม่นะครับ มาฝากกัน แต่สำหรับสูตรเลือกคู่คี่หลักสิบหลักหน่วยล่างเป็นสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับ ผมก็จะลงให้ดูก่อนนะครับ สูตรคู่คี่แล้วก็สูตรแต้มรวม พอลงเป็นคู่ชุดหรือว่าเป็นตัวเลขประจำหลักเราก็จะได้เอามาคัดได้เลยนะครับ แล้วก็สูตรแต้มรวมเราก็จะได้เอามาตัดเลยแต่ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับ สูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับ ถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ สูตรก็คือการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ เป็นเพียงหลักสถิติ อนาคตเราก็ไม่ทราบนะครับว่ามันจะเป็นไปตามสูตรที่เราคิดคำนวณมาหรือเปล่านะครับ ท่านผู้ชมก็ต้องวิเคราะห์ข้อมูลก่อนที่จะนำไปใช้ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับ เจ อาร์ Channel หวยฟรี ทาง YouTube เราจะมีสูตรดีๆมาฝากกัน ให้ฝึกคิดฝึกคำนวณนะครับเดี๋ยวเรามาดูสูตรเลือกคู่คี่หลักสิบล่างก่อนนะครับ อันนี้เป็นสูตรเก่านะครับ ที่เราลงไว้งวดที่แล้ว งวดที่แล้วได้เลขสามนะครับ สิบหก พฤษภาคม ผลรางวัลที่ออก หนึ่งสี่ นะครับ สองตัวล่าง หลักสิบคือเลขหนึ่งนะครับ เป็นเลขคี่สูตรนี้สถิติก็จะมีผิดอยู่หนึ่งงวดนะครับ ทั้งหมด สิบแปด งวดนะครับ สิบแปด งวด งวดที่ สิบแปด คืองวดที่ผ่านมานะครับ สิบหก พฤษภา ใน สิบแปด งวดนี้จะมีผิดอยู่หนึ่งงวด ที่ผมทำเป็นตัวอย่างให้ดูนี้จากงวดที่ห้านะครับ ท่านผู้ชมมีเวลาก็ลองคิดคำนวณย้อนดูนะครับเราจะมีผิดงวดที่เก้านะครับ หลังจากนั้นก็เข้ามา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ แปด งวด ทีนี้เรามาดูของงวดนี้นะครับ เรามาดูต่อจากตรงนี้เลย ตำแหน่งที่เราเอามาใช้บวกกันก็ตามนี้นะครับ ก็คือหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองนะครับ งวดที่สิบเก้า หลักร้อยเลขหน้านะครับหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองก็คือเลข หก ผลรางวัลที่ออกสามตัวหน้าครั้งที่สองก็คือหกหนึ่งห้านะครับ บวกด้วยหลักสิบเลขหน้าครั้งที่สองเหมือนกัน ก็คือเลขหนึ่ง บวกด้วยหลักสิบเลขท้ายครั้งที่สอง หลักสิบ นะครับหลักสิบของเลขท้ายครั้งที่สองก็คือ เลขเจ็ดนะครับ เก้าเจ็ดศูนย์นะครับสามตัวท้ายครั้งที่สองออกเก้าเจ็ดศูนย์ ก็จะเป็นหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่นะครับได้เลขสี่ เลขสี่เป็นเลขคู่นะครับ งวดต่อไปวันที่หนึ่ง มิยอหกสี่นะครับ เรามารอลุ้นกันต่อนะครับว่าจะเดินต่อหรือไม่สูตรนี้ สูตรนี้ลงมาสองงวดนะครับก็เข้ามาสองงวดที่ลง งวดนี้งวดที่สาม ที่เราจะมาตามต่อ ว่าจะเดินต่อหรือไม่ ทีนี้เรามาดูสูตรเลือกคู่คี่หลัก หน่วยนะครับหลักหน่วย หลักหน่วยก็เป็นสูตรเก่าที่เข้ามานะครับ งวดที่แล้วนะครับที่เราลงไว้สองสูตรนะครับหลักหน่วยนี้จะมีสองสูตร เป็นสูตรใหม่ของงวดที่แล้วนะครับเพิ่งลงงวดที่แล้วเป็นงวดแรก ผลรางวัลที่ออกก็คือหนึ่งสี่นะครับ หลักหน่วยคือเลขสี่นะครับ สูตรที่หนึ่งได้เลขศูนย์นะครับสูตรนี้ได้เลขศูนย์เป็นเลขคู่นะครับสูตรนี้ได้เลขสี่นะครับเป็นเลขคู่ ก็เข้ามาทั้งสองสูตรนะครับ เลือกคู่ที่หลักหน่วยล่างนะครับ สองสูตรก็เข้ามาได้ได้ตัวเลขตรงกันนะครับได้เลขคู่ทั้งสองสูตร ก็เข้ามา สถิติก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับเก้างวดสำหรับสูตรนี้ สูตรนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับแปดงวด ทีนี้เรามาดูต่อนะครับของงวดนี้ เส้นสีแดงนะครับ สูตรที่หนึ่ง ตำแหน่งที่ใช้บวกกันก็จะเป็น เลขหน้าครั้งที่หนึ่งทั้งสามตำแหน่งนะครับ แล้วก็มาบวกด้วยหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สอง แปดบวกสี่เป็นสิบสอง สิบสองบวกสามเป็นสิบห้า สิบห้าบวกเก้าเป็นยี่สิบสี่นะครับ ได้เลขสี่นะครับเป็นเลขคู่ สูตรที่สอง หลักพันนะครับใช้หลักพันบวกหลักร้อยหลักสิบของเลขท้ายครั้งที่สอง สี่บวกเก้าเป็นสิบสาม สิบสามบวกเจ็ดเป็นยี่สิบนะครับได้เลขศูนย์ เป็นเลขคู่ทั้งสองสูตรนะครับ จะเดินต่อหรือไม่นะครับเป็นสูตรเลือกคู่คี่หลักหน่วยล่างนะครับ ของงวดที่แล้วก็ สูตรที่หนึ่งได้เลขศูนย์สูตรที่สองได้เลขสี่ งวดนี้สูตรที่หนึ่ง ได้เลขสี่สูตรที่สองได้เลขศูนย์นะครับเป็นเลขคู่เหมือนกัน สรุปงวดนี้ตามสูตร เลือกคู่คี่หลักสิบก็เป็นเลขคู่หลักหน่วยก็เป็นเลขคู่นะครับ ก็จะจับกันง่ายๆก็ถ้าเอาตามสูตรถ้าสูตรเดินต่อนะครับ เลขคู่ก็ศูนย์ สอง สี่ หก แปดนะครับห้าตัวก็ลองจับกันก่อนนะครับชอบคู่ไหนก็ลองพิจารณากันไป อันนี้ก็ดูเป็นการบ้านไปก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าก็เพิ่งจะเริ่มต้นนะครับ เดี๋ยว ดูสูตร อื่นๆนะครับที่จะลงให้ดูแล้วค่อยมาพิจารณากันอีกทีหนึ่ง หรือท่านชอบคู่ไหนก็ลองจับดูนะครับถ้าตามสูตรสูตรไม่ผิดก็เป็นเลขคู่ทั้งหลักสิบหลักหน่วยนะครับ ทีนี้เรามาดูสูตรแต้มรวม สูตรแต้มรวมในคิดมาให้ใหม่นะครับคิดมาเอามาฝากกันใหม่เพราะว่าของสูตรเก่างวดที่แล้วผิดนะครับ สูตรนี้เข้ามาจากงวดแรกนะครับที่ออกสามแปด ตัวเลขอาจจะเยอะนิดนึงนะครับหกตัวนะครับ สูตรแต้มรวม งวดแรกนะครับเอาคร่าวๆนะครับเผื่อท่านใดไปคิดคำนวณดูนะครับ สามบวกห้าเป็นแปดนะครับแปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดนะครับตัวแรกให้ลบก่อนนะครับ ลบหนึ่งก็จะได้หกนะครับแล้วก็บวกสองได้แปดนะครับทีนี้เราก็เพิ่มไปทีละหนึ่งแต้มนะครับ บวกไปทีละหนึ่งแต้มได้เจ็ด หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง งวดแรกผลรางวัลที่ออกสาม แปด สามบวกแปดเป็นสิบเอ็ดนะครับแต้มที่มาก็คือแต้มหนึ่ง สูตรนี้จะมีผิดหนึ่งงวดนะครับ งวดต่อมานะครับหนึ่ง ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้าออกสี่ ศูนย์นะครับแต้มสี่ อันนี้แต้มศูนย์ แต้มสอง แต้มเจ็ดนะครับ งวดนี้ผิดนะครับ แล้วก็ วันนี้ออกเก้า เจ็ด เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหกนะครับแต้มหก สามบวกเก้าเป็นสิบสอง เจ็ดบวกสามเป็นสิบ แต้มศูนย์นะครับหนึ่ง เก้านะครับแต้มศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้าแต้มนะครับ ห้า หกนะครับแต้มหนึ่ง หนึ่ง แปดนะครับแต้มเก้า หนึ่ง สี่ของงวดที่ผ่านมานะครับแต้มห้า อันนี้เป็นสถิตินะครับ ทีนี้เรามาดูของงวดนี้นะครับ เก้าบวกหกเป็นสิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งเป็นสิบหกนะครับ ได้เลขหก ลดหนึ่งนะครับ ได้เลขห้าแล้วก็เพิ่มสองเป็นเจ็ดนะครับเพิ่มไปทีละหนึ่งแต้มแปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับ ทั้งหมด หกตัวนะครับหก ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับเรามาลุ้นกันว่าจะเดินต่อหรือเปล่านะครับสูตรแต้มรวมอันนี้คือสูตรแต้มรวมสองตัวล่างนะครับ ตำแหน่งที่เราเอามาใช้บวกกันนะครับ ก็จะเป็นหลักหน่วยบน หลักหน่วยนะครับคือเลขเก้า ห้า เจ็ด เก้าหลักหน่วยคือเลขเก้า เก้า บวกหกหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองนะครับเลขหก หลักสิบเลขหน้าครั้งที่สองคือเลขหนึ่ง สามตัวหน้านะครับครั้งที่สองออกหก หนึ่ง ห้านะครับอันนี้หลักร้อยอันนี้หลักสิบของเลขหน้าครั้งที่สองนะครับสามตำแหน่ง บวกแล้วตัวแรกลบหนึ่งนะครับแล้วก็บวกสอง บวกหนึ่งบวกหนึ่ง บวกหนึ่งนะครับ หก ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับถ้าเราดูตามสูตรคู่คี่นะครับถ้าเราดูตามสูตรคู่คี่ อันนี้มันจะหกตัวนะครับตัวเลขแต่ถ้าสูตรคู่คี่ยังเดินต่อไม่ผิดนะครับ หลักสิบได้เลขสี่เป็นเลขคู่หลักหน่วยก็ได้เลขคู่นะครับหลักหน่วยก็ได้เลขคู่ ทั้งสองสูตรนะครับเลขสี่เลขศูนย์เป็นเลขคู่หลักสิบหลักหน่วยเป็นเลขคู่นะครับเลขคู่บวกกันแล้วมันก็จะเป็นแต้มคู่นะครับ ดังนั้นถ้า ทั้งสูตร คู่คี่ไม่ผิดแต้มรวมไม่ผิด ถ้าสูตรคู่คี่ไม่ผิดนะครับก็จะเป็นแต้มคู่นะครับ ก็จะเหลืออยู่สามแต้มนะครับก็จะมีแต้มหกแต้มแปดแต้มศูนย์ ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะครับมันจะเป็นไปตามสูตร หรือเปล่านะครับ ก็ขอให้เดินต่อแล้วกันนะครับผม นี่นะครับถ้าสูตร คู่คี่ไม่ผิดนะครับ หลักหน่วยหลักสิบได้เลขคู่บวกกันแล้วมันก็จะเป็นแต้มคู่นะครับเป็นเลขคู่ ก็ลองพิจารณาดูนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับถ้าชอบในแนวทาง ก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรี เดี๋ยวเราจะมีสูตรดีๆมาฝากกันอยู่เรื่อยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ